ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รีวิวทุเรียน
อ่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่จะเป็นเป็นลูกแรกของเรานะคะ ลูกแรกของปีนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะปอกเองนะคะ เนี่ยคือสั่งมาจากสวนตัดสดส่งมานะคะ เราสั่งออนไลน์มา ที่เพจหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็อันเนี้ยถึงเวลาละที่ เราเจาะดูแล้วนะคะ ว่าเนื้อมันได้ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะดูไปดูกันค่ะว่า จะออกมาสวยงามหรือว่าจะเละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ได้มาแล้ว
โอ้โห
เราจะออกมาเป็นภูก่อนนะคะ เฉือนเนื้อไปนิดนึง
อ่าโอเค อันนี้เนื้อจริงของเขา สองพลู เราลองมาดูเนื้อจริง อือหือ นี่ภูที่สาม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ลูกนี้กี่โลมา
ประมาณสามโลเจ็ดค่ะ
สามโหลเจ็ด
สามโลเจ็ดทั้งหมด
นี่ค่ะครั้งแรกของเราก็จะมีโดนเนื้อบ้าง
โดนเนื้อบ้างเล็กน้อย
<laughs> เพราะว่า เรายังไม่ ยังปอกไม่เป็นนะคะ นี่แล้วเขาก็บอกว่าให้เฉือนตรงนี้ออก ไม่แกนกลาง
นี่ดูวิธีจาก YouTube มานะครับ เป็นหลักเลย อุ้ยอันเล็กนั้น อย่าทิ้งนะจ๊ะ
ป้าเอาน้ำวางตรงนี้ดิ
โอ้โห
อืม
สวยงาม สวยงาม
ภูสวยมากค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แกะทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความทุลักทุเล
อือฮึ
นี่ค่ะ
ไหนขอชมผลงานหน่อยครับ
ทุเรียน หนึ่งลูกของเราก็จะได้เท่านี้ค่ะ
โอ้โห นี่ ได้อยู่นะ อาจจะมีรอยมีดแฉลบลงไปบ้างนะครับ
ใช่ ก็ไม่เละนะคะ ความเนื้อประมาณกรอบนอกนุ่มในนะคะ ตัวนี้
อืม ไหนดมซิว่าหอมไหม ดมซิ
นี่ค่ะ ภูใหญ่ๆเลยอันนี้ นี่ค่ะ
โอ้โห ใหญ่จริง โอ้โห
อืม
อืม อร่อย
นี่นะคะ
แน่นอน มาชิมเลยครับ
อืม หวานมากค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนื้อนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับทุเรียนลูกแรกของปีและครั้งแรกกับการปอก ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ PJ Family on Tour ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย